ปลาจ่อมยำค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเคียจะ เอ่อยำยำ ปลาจ่อมค่ะนี่ค่ะ ยำปลาจ่อมนะคะ ก็มี เครื่องปรุง เอ่อตะไคร้ซอย ข่าซอย ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าสดซอย แล้วก็ใบผักชีฝรั่ง หอมแขกนะคะซอยค่ะ นี่ค่ะปลาจ่อม เดี๋ยวกินกับ มะเขือเหลืองมะเขือเปราะนะคะโอ้โหสุดยอดเลย ไปดูกันเลยนะคะไปค่ะ เลยนะคะปลาจ่อมค่ะใส่ลงไป ปลาจ่อมประมาณหนึ่งขีดหอมแดงซอยค่ะหนึ่งหัวหอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะคะข่าซอยค่ะ หนึ่งหัว ตะไคร้ซอยค่ะตะไคร้หนึ่งต้น พริกชี้ฟ้าแดงซอย สิบเม็ด ใบมะกรูดซอยค่ะ ห้าใบ มะนาวนะคะหนึ่งซีกบีบลงไป ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปลานะคะปลาจ่อมค่ะ ปลาจ่อมยำนะคะนี่ค่ะ นะแก้มกับมะเขือเหลือง แล้วก็มะเขือเปราะ มะเขือเปราะนะคะ นี่ เขียนมากินให้ดูนะวันนี้ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะนี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย